บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นายสุริศักดิ์ แปรสันเทีย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตคุเนหิทระมาโน ฐานิปารมีหิจัตถิสจิยาวชีวังอหัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมัง จารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะข้าเมตรุวนาคาเน เคหวทุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาถาลาวิสเมยคาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุเนวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเทนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทีทิเอตังนะเมติรัตนังรัตนาตยวหังสัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะ คุณโยควสาปวัตตังอสุมิตยามหิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตติตะ เลสมะสัมภเวนาโลเกกเท โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิทยังอติทุทัสสาทังวินยูหิปันนิปันทิตชาเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลาพนียังเคสันจิสุถุวิธิตังคุณกาย ตายะ นาเมวะนาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิสมุปปัสสตังมนสิสุทธภาษาทฐานังปุญญาธิกานมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขะสานังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสาธิกิริยายุปนิสยาทังสัมมาปกิเลตมลโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอาทกุสเลอุปเสวนียังปาเนหิจาปิสานังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนัง สรณคตัมหะรัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันนจิตาตถานุปาลิจริยาสัทธารตาจะปุญเญนะตาทะสุขเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตาสาจะสทาปิสุวาติโหตุโยเจทธัมมะวินยามหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุวาทุตเยปริสิโตสุปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถาโยจากกุมาโมหมลาปกาโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังเสียสานมามิโลกาสนาทันจวินายกันตตันเตชะสาเตชัยสีติโหตุสาพันนลายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสาทุทาเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทลาสทาลีสาตาวโหสันติกโลสุทิโนธัมมังวลันตังเสียสานมามิโมหะปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชัยสีติโหตุสาพันนลายาจวินาสเมนตุสาธามเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวลันตังเสียสานมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิทิงตันเตชะสาเตชะสีติโหตุสาพันนลายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวากขาตาเสวเตนิทนโม มหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนะโมโอมาตายาลาธาสรัตนตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัทุตยาสปินะโมกาลาภภาเวนะวิคาชันตุปาทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสาพทานะโมกาลาสเตเชนะวิจิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุเวรติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัญจะอตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิเอตถโหสิยังโขภควาสาเกสุ วิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามาอุปสังกมิตวาภวโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาเตตโขตาเทวตาเสยถาวินามะพะวาปุริสุสัมมาทินังวา พาหังวสาเลยยาวสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวเสตุเทเวสุอันตรายหิตาวโตปุระโตปาตุหังสุตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาวโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยปนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิจายวาปราชิสังคันติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอนันโนจุกะมะกังสุสารทิวเนตานิขเหตวาอินทรียานิลักขันติปันติตาติอติโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาบริคังอินทคีลังโอหะจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอบายภูมิปหายมานะสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติตโขภวะ ภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวสสุโลกตาโตสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงกติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิอุหันตานังเอตปรเมยวเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิอุหันตานังเอตปรเมยวเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาทุกังมนสิกโรตัมภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุวะ ภิกขุภวโตปัจจโสสุมภควาเอตระโวจะ โลกมนุกัสสามิยะถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคีตขะพลังมหิตตาสมาหิตาปุถุเสหสันลินาโลมาสาวิธัมมุโนโอทาธรรมสาสุทาวิสันนมนาวิลาปิญโยปะเตตวะวเนกปิรวัตเวตโตมิทธาสาวเกสาเนเตเทวกายาวิกันตาเตวิชานาตปิขโวเตจาตปมาคลุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวิเตสัมปะตุสุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมาทขุงลาสังอาสัตลิงสตังเอเก สาสานังอมนุสานามัสสงอเปเกนันตมัทขุงนิสาสภาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานัจกุมาตโตมัญชาทาสาวเกสาเนเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยวังกิเตสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตาสาสาวยคาภุมา กบิลวัตวาอิทิมันโตยุมันโตวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตยุมันโตวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสายาขานานาตวานิโนอิทิมันโตยุมันโตวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสัสสะยาคานานาตวานิโนอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญหตายาคานานาตวานิโนอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตสัสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลลายโกเวปุลาสันเวสนังพิโยนังสตตาสังยาขานัง ไปรูปติคุมพิโลราชาโกโสปาคาสมิติงวนังปุณมันเยสังราชาทาราโทปสาติกันทปานังอาทิปติมาราชาสัสสิโสปุตาปิตาตปะโวอินทนามามาปราอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตทัสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันติสังราชาวิรุโหตปสาติกุมภานานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปิตาสัพพโวอินทนามาภปราอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตทัสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปฏิมาเยสังราชาวิรูปโขปสาตินาคานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปิตาสัพพโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตทัสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุจจารันเยสังราชากุโรตปสาติยาคานังอาทิปติมหาราชา มหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาหิสังทัตโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุโรอุตรังหิสังตัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรหิสาตทันมานา อาทังสุวเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควันตินิกาสถามายากุเตนโดเวนเทนถุปิภูจวิบุโดสัจจันทโนกามเสโตจกินมันตุนิมันตุจัปนาโทโอปมันโยเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพน โลราชาชโนสโพอาคูปัญจโขเจวติมพลู สุยวาชสายเตจันเยจราธาโนคันธภาสาราธิโมธมานาภิกาโมภิกขุนันธมิติงวนาทาโคนัมปสานาคาเวสาลาสหตาจกากรรมลาสตลาอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาตาลาถาตอาคูนาคาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสาสาลันติสิปาติชาปากิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวันมาจปตาจิราสุปานาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามสิสุปันนโตเคโมคาสิพุทโธสันนหายวาจาหิวันตานาคาสุปนาสมกังสุพุทธัง ชิตาวิถาเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวัสเทเตอิทิมันโตยาสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาสุราทันเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตันจะผลิพุทธานังสพเพวิโรจนามกาสันในหิตวาปริงเสนังลาหุปตมวาขมุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะสาธเมตตากรุณาคายิกาอาคูเทวาสัสสิโนสัสเสเตหรากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทุมันโตชุมันโตวานุวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสุวินสาเทวาจันทมาโคบุลากิตานะสุยสุวินสาเทวาสุยมาโคบุลากิตานาขัตตานิบุลากิตวาอาคูมันโทลาหกาสุนังวัสโวเสโทสักโคภาคาปุลินโตเสเตสากายาสัพเพนานาเทวานิโนอิยุมันโตยุมันโตวานุวันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังถาคูสัพพุเทวาชละ มาคิสิขาลิวาลิตกาจโรชาจุมาปุปฏิภาสิโนวรุณาสาธามาจาตุตาจเนชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวาสมเนสิโนเสเตสาลากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุมันโตวานวันโตสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตาปตุติกาอาคูอาคูมโนปติกา สาคูเยโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลกามหาวลคาอาคูเทวาสัสสิโนสัสเสเตสากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุมันโตวานวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุขากลุมหาอรุณาอาคูเวคันทาโสตาทขยาปะโมขอาคูเทวจักนะสธรรมตาหารคชามิสกายสัสสิโนทยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวาสติเสเตสากายาสัพเพนานัต ตวานิโนอิทิมันโตยิมันโตวานุวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุอิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมาลสิโนอาคูถาคูปรนิมิตาเสเตสารากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชิมันโตวานุวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวะเอนะอาคันชุงเยจันเยเสสาสาบุตชาลิมาคีรังโอคาตินมนาสวังทักเขมุขัตลังนาคังจันทวะอสิตาดิตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิสมโตสานังกุมารโลติโสโสภาคาสมิติงวนังสาสพมโลกานังมหาพมาปฏิเจติอิวปันโนชุติมันโตปิสมาคายโยสัสสิโส เสถอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญญมาตโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตระเพภิกันเตสินเตเทเวสพมเกมาเสนาภิกามิเปปัสสะ มาเสนาภิกามิปัสสกันทัสสะมันนิยังเอตคันทัสสะพันธัสสะลาลาเคนะพันธมาทุโวสมันตาปริวาเลธรรมโวมุญจิตโกจินังอิติตาสามหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตารมหาจาสลังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคทยันโตทวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตันเดสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโตมาเสสาสาวเกสาเนรเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจาตปมะกลุงสุตวะพุทธสัสสาระนังวิสาขิปะกามุนีสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิสาสังฆมาพยาติตาทัสิโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันถิตานันจะเสวนาปูชาจะปุณณิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอสังอัตสัมมาปันหิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสาจันจะสิปัญจวินโยจะสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาฐานังพุทธทาราสสังโฆวนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหวนวาชานิกามานิเหตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตสสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติยโสวจัสตาสัมมนานันจะทาสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจริสัจจานะทาสนังนิพพานสาจิกิริยาเจเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิจิตังยาสานาคัมปติโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาหิสานิกตวานาสะพาธรรมปราชิตาสัพพะสโสถิงคาทันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังมณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยถาจกาสักขยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตังปทาตาตตาเลตานิคานิโหนติเตทักขินยาสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธามิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามานัสาทันเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิหายรัตา มุทานิพุติงพุญชมานา อิดามิสังเคระตังปณิตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวานาทิสัมภวังวิราตจิตาเยติเกภวสมิงเตขีนพิชาวิรุณิสันธานิพันธิยายถายัมยถายัมปฏิโปอิธามิสังเคระตังปณิตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิดาลาปชาอัตตทันทัสสะโปสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโล สาพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถาลุตถาลุปัสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกตปุตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะ ปลายมาอิติกิลายมาปฏิกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาการะปริวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพลูปตายมาสมโนโนคลุ ยถาตุเมเหอัตนาวาชานยาฉายเมธัมมากุศลาเมธัมมาสาวชายเมธัมมาวิญญูคลหิตาเมธัมมาสมัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถาอัฏยถาตุมเหอตนาวะชาเนยาไถเมธัมมากุสลาเมธัมมานวัชชัยเมธัมมาวิญญูปสัทธายเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมาปมายุงชลูปนิตาสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิไกลาธาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมาปมายังชลูปนิตาสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชเหสันติเปโขโยทกาเยนะสังยโมวะยายาอุตเตสสาตังตาสเปตาสสุขายโหติยังชีวมาโนปะกโลติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุขติงคาจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปาสติ อัฏฐนิพินทติทุเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปาสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปาสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสมาโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานเมเกทุติยังอาหุตาคิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสานังยันติปภาตานิวนานิจาอารามโลขเจมโลอารามโลขเจตยะนิมนุสาพยาตาชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสมาคัมมาสัพพทุขาปโมตติโยจะพุทธังจะธัมมัญจะสังฆัญจะอัตถนังคโตจัตตาริยสัจจานิธัมมปัญญายปัสสติทุกขังสุขาสมุปปาทังทุขาสะ จะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกัง ทุโขปัสสะขามินังไอตังโขสนังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสัมมาคัมมาสัพพทุขาปโมตติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานาวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมมหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามะนุภโลหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจมาตพังโกชันดามะนังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆลันเตนะมหาเสนานะมัจจุนาภาวะความเพียรก็มาจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามะตันทิตังดังเวพระเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆก็จะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะกัม กัมมัสสะโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปริเสโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็จะได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขาปัตตาจนิสุขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพ สัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัจจายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันเจยังพลังอทันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโลนเตชาวิหารมันทะเลเทราจมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเหสานิขมาจิสราสปานภูตาสุเอตาวันตุเตชลาภุชาเยปิจานธรัมภวาสังเสเทหาตาทโวปวาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสาเพวิทุคาสกโลนิสังขยังถาจุริยังหตังธรรมโมธรรมทราจะบุคลาสังโฆโหตุธรรมโควาทายะจาหิตายะจาอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพวิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุเนยามาธัมเมเรียปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานะคาถาแปลหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยมนามาเส ปุญญสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตปะมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยาติถาวา อันเยมัชฌตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจโยนิกาลามีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกจตุโวกาลาสังสรันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปริชานาเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทนาอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปทัญจะปปนตุเตสัสสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานและอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอด้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยวิธีสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ